สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับมือถือ Infinix Smart HD นะครับเรียกว่าเป็นมือถือราคา 1,000 บาท เดี๋ยววันนี้เอามาลองเล่นเกม FreeFire ดู เล่นไหวหรือเปล่ากับรุ่นนี้ ที่ผมไปซื้อมามันจะมีเครื่องเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูในเพจกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อเพจในคลิป ถ้าซื้อมาใช้งานทั่วไปบอกเลยว่ายังคุ้มนะทุกคนเอาไว้ดู YouTube เล่นเฟซเล่นไลน์ถ่ายรูปได้นะครับ หนึ่งก็คือหน้าจอใหญ่ แล้วก็เป็นหน้าจอหยดน้ำนะครับแรม2 รอม 32 กิกเลยนะครับ กล้อง 8 ล้านพิกเซล CPU ให้มาเป็น Helio A20 นะครับ ของค่าย MediaTek แบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ Android 10 ก็โอเคนะครับ ตัวเครื่องเป็นรอมครอบทับ OS 6.2.0 นะ ก็คือมีอัปเดตแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด เดี๋ยวมาลอง test กับเวอร์ชันนี้ให้ดูก่อนนะครับ กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นกล้อง 1 ตัวมีโหมด AI Cam แล้วก็โหมด Beauty ให้เราใช้งานปรับแต่ง เรียกว่าภาพสวยนะทุกคน ภาพสวยจริง กล้องหน้าก็ดูธรรมชาติดี ผมไปลองถ่ายกล้องหน้าแล้วนะครับ ส่วนกล้องหลังก็สวยชัดประมาณหนึ่ง คือมันเป็นมือถือราคาเปิดตัวประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นมือ 2 ตอนนี้ ก็ราคา 1,000 ต้นๆนะครับ หรือ 1,500 1,600 1,100 ที่ผมได้มา มีโหมด HDR แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ถึง 1080p นะครับ 30 frame rate นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือแบต 5,000 นะครับ กับรุ่นนี้แบตเยอะแล้วก็ CPU เนี่ยเป็น Helio A20 นะครับ ของค่าย MediaTek ก็เล่นเกมได้นะครับผม เพราะว่าเป็นมือถือราคาเปิดตัวตั้ง 2,000 นะครับ แต่มาอยู่ในราคามือ 2 แค่พันกว่าบาทก็โอเค ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นเกมสเปคเบาๆดีกว่า ไม่แนะนำให้เล่น RoV Free Fire เลย แต่มันแค่พอเล่นได้ แล้วก็ มาลองเล่นกับ Free Fire ให้ดูแล้วกัน แบตเตอรี่ 91% นะครับ แล้วก็ผมใช้ Wi-Fi Hotspot นะครับ เป็นเน็ต 10 เมกเดือนละ 200 บาทนะครับผม เรียกว่าแบตอึดนะ ผมลองใช้แล้วใช้ได้ทั้งวันเลย แบตอึดมาก แบต 5,000 แต่อยู่ในมือถือราคา 1,100 บาทเองทุกคน ดู YouTube ก็หน้าจอใหญ่ 6.1 นิ้วนะครับ แล้วก็รอมครอบทับเป็น XOS นะครับ ลำโพงจะอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่บังนิ้วมือนะครับ แจ็ค 3.5 มิลก็มีให้ใช้งาน หน้าจอก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ดีนะครับ เข้าเกมก็ไวประมาณนี้นะครับ มาดูการตั้งค่าของเกม Free Fire นะครับ ก็เปิดความไวก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะปรับประมาณ 80 นะครับ แต่ว่าค่อนข้างหน่วงๆนะ เวลาหันเวลาเล่นนะครับผม การตั้งค่ากราฟิกนะครับ จะปรับราบรื่นมาตรฐานขั้นสูงได้นะครับผม แต่ไม่มี Shadow นะครับ อย่างอื่นปรับสุดได้ โหมด frame rate สูงได้นะครับ พวก Ocean ปรับสุดได้นะครับผม แค่ไม่มี Shadow ตัวเปิดเงาเท่านั้นนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เล่นแบบมาตรฐานก็พอนะน้องๆเพื่อนๆนะครับ ใครที่ได้รุ่นนี้มา เพราะแค่ใช้งานทั่วไปมันก็โอเคแล้ว ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกมพวก ROV Free Fire หรือ PUBG นะครับ เล่นเกมสเปคเบาๆดีกว่า เวลาเข้าล็อบบี้ก็จะมีอาการกระตุกหน่อยถ้าเจอคนเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเจอบอทก็เรียกว่าลื่นๆเลยนะ ถ้าเจอสุ่มเจอบอทแล้วแบบตี้2ตี้จะเล่นได้ลื่น แต่ถ้าเจอคนแบบทั้งตี้ทั้ง map บอกเลยทั้ง lag ทั้งกระตุก แต่ว่าเวลาเล่นเกมที่ผมไปลองอ่ะ ก็มีกระตุกนิดๆถ้าปรับมาตรฐานเล่นนะครับผมปรับมาตรฐานเล่นมีกระตุกนิดๆแล้วก็โหมด frame rate สูง นะครับ ก็เรียกว่าพอเล่นได้อยู่นะ แต่เล่นระยะยาวเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้นะครับ ที่ผมลองทดสอบก็ 2-3 ตาขึ้น ในการทดสอบมือถือแต่ละเกมแต่ละเครื่องนะครับ บางเครื่องหรืออย่างเครื่องนี้ก็ 3-4 ตาขึ้นนะครับผม ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าเวลาซูม scope ต่างๆนะครับ หรือหันมุมมองก็มีหน่วงๆอ่ะเพราะหนึ่งน่าจะเป็นที่แรมกับ CPU มันไม่ไหวไม่ค่อยไหวอ่ะทุกคน แต่การ์ดจอมัน Power VR เลยนะ การ์ดจอก็ถือว่าแรงอยู่ เป็นค่ายของ Power VR นะครับ ที่ใส่กับพวก iPhone อ่ะนะครับ แต่ว่ามันคนละรหัสเลขรุ่นนะครับ แต่ข้อดีคือแบตอึดแบตเยอะแล้วก็เครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับ มีอุ่นๆที่ผมลอง test มา นี่ทัชสกรีนหน้าจอยังลื่นอยู่ นี่คือเครื่องมือ2นะทุกคน เครื่องมือ1น่าจะลื่นกว่านี้นะครับ ภาพกราฟิกก็ประมาณนี้เลยนะครับ เก็บอาวุธเปิดกระเป๋ายังไวนะครับยังไว โอเค ไม่รู้จะตายไก่หรือเปล่า ยังไงก็เล่นไม่เก่งก็ขออภัยเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับ ไม่ได้มาโชว์โหด มาลองเล่นให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับผม ก็หาซื้อได้นะในตามเพจกลุ่มนะครับ มือหนึ่งตอนนี้ก็ราคาประมาณ 2,300 นะ ประมาณ 2,300 ที่ผมเข้าไปดูใน ลาซาด้า นะครับ ช้อปปี้ ประมาณนี้ ซึ่งราคานี้ก็อาจจะไปเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ของรุ่นพี่ Infinix รุ่นอื่นก็ได้นะครับ มีหลายรุ่นอยู่ แล้วก็ได้ลองเล่นของรุ่นพี่มาก็ลื่นอยู่นะ เล่นเกม FreeFire RV ลื่นนะครับ รุ่นนี้ก็เล่น RV ได้นะครับ ซูมสโคปก็ประมาณนี้ มุมมองอาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่คือผมปรับ 80 กว่า แต่ก็พอเล่นได้ประมาณนี้ทุกคน เสียงลำโพงก็เสียงดังดีอยู่ ว่ารุ่นนี้มันเล่น Free Fire ได้นะครับ มือถือราคา 1,000 คือ 1,000 นี่คือราคามือ2นะ ไม่ใช่ 1,000 แบบราคามือ1อะ ราคามือ1ตัวนี้มัน 2,000 นะครับ 2,300 เพิ่งเปิดตัวมาปี 64 นี่เองนะครับ กับรุ่นนี้เขาก็รีวิวกันหมดแล้วนะครับ ผมเองก็ มาลอง test เกมปลายปีแล้วกันนะครับ ปลายปี 2021 นะครับ ยังเล่นเกมอะไรได้หรือเปล่านะครับ กับ Free Fire patch ใหม่ๆเลย ไม่ถึงกับหน่วงมากนะครับ ก็พอเล่นได้ เฮ้ย เพื่อนน่าจะโดนยิงนะครับผม เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ทันหรือเปล่า ไม่ทัน นี่ <laughs> เฮ้ย ใครยิงมาด้านหลัง นี่ก็ประมาณนี้ทุกคน พอเล่นได้ยิงคนได้อยู่นะครับ พอเล่นได้ยิงคนได้ แต่ถ้าเล่นนานๆ หรือเล่นยาวๆ ระยะยาว 2-3 เดือน หรือแบบเป็นปีอะผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็มาลองเล่นไม่กี่วันเองนะครับ
In the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop away. Yeah. The second I hear my name, I feel so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Night is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand.
ลองเล่นเกม Free Fire กันให้ดูประมาณนี้นะครับ เรียกว่าตายไก่เช่นเคย นะครับผมอาจจะเล่นไม่เก่งไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เรียกว่า Infinix Smart HD นะครับกับ Helio A20 นะครับ รุ่นนี้ราคาหลักพันต้นมือ 2 เอามาเล่นเกม Free Fire หรือ ROV ได้นะครับ ได้กับลื่นเนี่ยต่างกันนะ ลื่นก็คนละแบบนะครับ กับเล่นได้กับคนละแบบ มีอาการกระตุกหน่อยๆแต่ผมแนะนำให้ปรับราบลื่นดีกว่า แล้วก็เน้นโหมด frame rate สูงประมาณนี้จะเล่นได้แบบลื่นเลย แต่อาจจะไม่เห็นพวกสกง skin ปืนอะไรนะครับ แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ 87%นะครับ แบต 5,000 จาก 91%แล้วก็ผมเล่นFree Fire ประมาณ 2-3 ตาเลยนะครับ ที่ผม test ในคลิป ส่วนความร้อนไม่ถึงกับร้อนนะ รู้สึกแค่อุ่นแบบเหมือนอุ่นๆนะ อุ่นๆนิดนึง ผมไม่มีเครื่องวัดขออภัยด้วย นะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องสำรองเป็นเครื่องหลักกับเพื่อนๆน้องๆได้ ราคา 2,000 บาท มือ 1 2,300 มือ 1 ก็ยังน่าซื้อนะครับ กล้องอะไรก็สวยแล้วก็หน้าจอก็ใหญ่นะครับ 6.1 นิ้ว เพื่อนๆอยากให้ผมไป test ROV หรือเกมไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ กับรุ่นนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ